มัน
แบบตลก
จะมีใจบ้างไหมถ้าได้รู้ว่าเพื่อนฉันนั้นชอบเธอ
ตลก
เออ
เดินหน้าหน่อยลูก
อันนี้กับวันนี้
ไม่ตลกเออ
วันนี้กับรางวัลอะไรคะอะไรคะ
อันนี้เป็น most popular เอ่อ
Mixed Gender
เอาใหม่พูดใหม่
ก็เป็นอ่ะ Most POPular Mixed Gender of the Year นะครับ เป็นวง
อ๋ อ
อันนี้เป็นรางวัลแรกของเรา
รางวัลแรกค่ะ เพิ่งเคยขึ้นไปรับรางวัลครั้งแรกค่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงตื่นเต้นไหมคะมีสั่นขาสั่นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ นั่งลุ้นสุดๆเลยว่า คือใครได้ก็ได้แต่ว่าอยากให้มันผ่านไปเร็วๆเพราะว่าตื่นเต้นสุดๆ
ใช่
ใครใครได้ก็ได้แต่ต้องเป็นเราเปล่า
ไม่ไม่ใช่
ถ้าเป็นถ้าเป็นเราก็ดี
มีแอบหวังไหมแบบมีแอบคิดไหมว่าแบบเขาจะประกาศชื่อเราออกมา
ก็ก็แอบคิดค่ะ แต่เป็นคนไม่กล้าคาดหวังเยอะค่ะ กลัวแบบว่า กลัวกลัวแป๊ก
อืม
แล้วพอ moment ที่เขาประกาศว่าโอ๊ยเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนั้นยังไงบ้าง
จริงๆ เหมือนดีใจก็ส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าจริง ๆ ก็เหมือนโล่งอก เพราะว่าแบบโอ้ผ่านแล้วอะไรเงี้ยแบบเหมือนเวลาลุ้นอะไรมากๆ แล้วมันผ่านไปได้ด้วยดีก็ดีใจครับ
อ่าถามความรู้สึกนิดนึงเป็นไงคะกับรางวัลนี้
ก็รู้สึกว่าดีใจที่มีแฟนเพลงชอบผลงานของเราค่ะ จริงๆ ทุกๆเพลงของ Serious Bacon บอกว่าพวกเราเขียนแล้วก็ทำกันเองค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้รางวัลนี้ค่ะ
ใช่ครับก็ เป็นรางวัลแรกด้วย แล้วก็แต่ว่าจริง ๆ ก็ดีใจครับ รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าทุกทุกทุกคนในหมวดนี้ทุกคนก็เก่งทั้งนั้นอะไรเงี้ยดีใจที่ได้มา
กับเพลงของเราก็คนก็เป็นไวรัลมาก
ตอนนี้แบบ เป็นไวรัลมากสุดๆไปเลย
ช่วงช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช
อืม่
เป็นเอ่อเป็นเพลงมุกตลกเล่นมุกตลกค่ะก็
อืม
เออ
เออ
โชว์นิดนึงได้ไหม
ดีใจ
โชว์นิดนึงได้ไหมท่อนที่มันเป็นแบบ
อ่า
เออแบบว่าให้มันเป็นไวรัลเราลองเล่นเองบ้างสิ
ไวรัลวันนั้นน่ะ
เออ
อ่ะ
อ่าอย่าหลบลิขสิทธิ์นะลูก
ไปไปไป
มันดูว่าเธอชอบคนตลกก็เลยจะฝึกเล่นมุกตลกเอ้ยฝึกเล่นมุกตลาดเอ้ยฝึกเล่นมุกตลอดไม่รู้ว่าเธอได้ชอบมันไหมถ้ามันเป็นคนไม่ค่อยตลกเอ้ยคนไม่ค่อยตลกเอ้ยเฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ย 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 อืม
อ๋อให้ฝากผลงานหลังจากนี้หน่อยเราเราจะได้ติดติดตามทั้งสองวงอะไรยังไงบ้าง
ครับผมปีนี้พวกเรา SeriousBacon นะครับ ก็กำลังจะมีอัลบั้มเต็มเป็นอัลบั้มที่ 2 แล้ว แล้วก็ช่วงปลายปีก็จะมีคอนเสิร์ตของพวกเราครับ ก็ติดตามกันได้ที่เอ่อช่องทางของ Serious Bacon Band นะครับ หรือว่าจะช่องทางของ Box Music ก็ได้ครับ
ใช่
อ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีคำถามหลังไมค์ว่าหลายๆคนอาจจะแบบเพิ่งรู้จักเราสองคนนี้เราสองคนเป็นพี่น้องเป็นอะไรอะไรยังไงกัน
เจอกันที่คณะครับ
จริง ใช่จริงๆเค้กโตกว่าเมืองสองปีค่ะ
ก็คือไม่ใช่พี่น้องแต่เป็นเพื่อนเป็นรุ่นพี่รุ่น
แต่เป็นเพื่อน
ใช่เจอเจอกันที่คณะเฉยๆไม่ได้แบบไม่ได้รู้จักกันตั้งแต่เกิด
น้อง
เออ
ก็คือเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนเรียนที่
เออ
ใช่
คณะ
แล้ว
ค่ะ
กัน
ก็มาตกลงกันว่าโอเคเดี๋ยวจะทำ
ใช่ค่ะ ใช่มาทำวงด้วยกันค่ะ
วงด้วยกัน
อ่าโอเคเป็นที่ไขข้อข้องใจของหลายๆคนที่รู้จักกัน
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ.